ผู้ใด
สวัสดีคร
มาอยากให้มาเบิดทุกัคน
บวันนี้นะครับเราอยู่กับทีมงานซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
ทีมไฟทีมคอนวอย
อยู่ที่ช่องนนทวัฒน์
มาน้ำกันเด้อค่ะเด้อคุณพี่ทีมไฟทีมคอนวอย
อยู่กับทีมงานซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับช่อง YouTube นนทวัฒน์ซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
มาน้ำกันมาขอ ก่อนสิขึ้นเวที
ตอนนี้เราขึ้
ก่อนสิขึ้นอันนี้เดี๋ยวทาคันบักเบงก่อน
นฉากเวทีไปแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้เราจะไหว้เวทีก่อนขึ้นนะครับพี่น้อง
คันบักเบงกำลังเฮ็ดคันบักเบง
พี่น้องอยากเห็นฉากแม่นบ่พี่น้องรอติดตามเด้อรอติดตามอยู่ที่เพจซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผม
ขออนุญาตนะคะ
นะครับ
ห้ามถ่ายให้เห็นฉากให้อะไรนะคะ
แม่น
อย่าฝ่าถ่ายเด้อ อย่าเห็นฉากเห็นอย่าง
เดี๋ยวเราจะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศไหว้เวทีนะครับผม
งดถ่ายภาพนะครับบ่ให้ถ่ายเลยบ่แม่นว่า
เป็น
คือบ่ให้ถ่ายเลยนะครับ
บรรยากาศหน้าเวทีนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวฉากเวทีแสงสีเสียงพร้อมโชว์เลยนะครับ
นี่พี่น้องถ้าติดตามอยู่เพจซาเล้าบันเทิงศิลป์เด้อครับ
เปิดทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้วอุบอิบไปก่อน ฉากเพราะนั้นสมบูรณ์ต้องปรับหลายนะครับ
อันนี้เรากำลังจะไหว้เวทีกันนะครับ
มาเอาปกไปมาพอจำแล้วเร็วแม่จำ
เฮาท่าขันบักเบงอยู่
มา ไหวเวทีเป็นสิริมงคลครับขึ้นเวทีไป
นะครับ
จังสิบ่ได้ตื่นบ่ได้ท่วงบ่ได้สั่นขึ้นไปให้มั่นใจ เอาความสบายใจสะก่อนนะครับเพื่อความสบายใจเฮาขึ้นไปเฮาสิได้เต็มที่ในการร้องการล่ำ การเล่นการเต้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับพี่น้อง กำลังรอนะครับหาขันบักเบงนะครับ เราจะ ไหว้เวทีแล้วพี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับแม่เลยานะครับ แม่นกพี่บูธนะครับพี่ก๊อตนะครับ ขันหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วก็ศิลปินแดนเซอร์อาจารย์ดนตรีเราทุกคนนะครับผมเราจะไหว้เวทีกันนะฮะ พี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกคนนะครับศิลปินและทุกคนนะครับอยู่บ้านพักสำนักงานซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผม เฮาเหินถือว่า 70% มื้อนี้นะครับเฮา รอ เวทีมาเติมเต็มอีกนะครับแล้วก็จะมี ทีมไฟนะครับวันนี้ จะมีทีมไฟมาติดตั้งแล้วนะฮะ ทีมไฟก็ประมาณ 50% นะครับพี่น้องบ่ทันเต็มร้อย แต่ว่าก็สิทดลองทดสอบอยู่พี่น้องถ้าเบิ่งฉากเต็มอยู่ที่เพจซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อครับ นะครับ พี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับผม จะเป็นรูปแบบใด มันจะคือกันกับที่ออกแบบไว้บ่นะครับผม สวยงามกว่าแบบที่วางไว้บ่ หรือว่าสิบ่งาม ฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องติชมแหน่เด้อครับ เป็นจั่งใดก็ได้นะครับผม แม่ลียานะครับ ก็มาร่วมในมื้อนี้
แม่จ้ำ แม่จ้ำ
แม่จ้ำ โอ้ แม่จ้ำ แม่คำ แม่คำ <laughs> วันนี้พี่น้องเพิ่นใส่เสื้อซานเล้ามาเด้มื้อนี้ บ่ขี้ร้ายเด้ อันนี้พี่ก๊อตนะครับ กำลังจะทำพิธีนะครับผม เฮาจะเป็นเพื่อขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาต ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์กันแล้วกันนะครับ เป็นหม่องหากินเฮานะครับ ไหว้เวทีนะครับ หม่องหากิน หม่องหาเงินนะครับผม ได้ขึ้นเพิ่น ได้เหยียบเพิ่นก็ขอขมาก่อน อย่าให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ ทำการแสดงใดก็ขอให้มันหมานปังๆ ขอให้ราบรื่นสู่งานนะครับผม ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ
ยับมองไม่ก็ได้เลย ยับเข้าไป นี่สิไม่ขาเนี่ย
ครับ มื้อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ นำทีมโดยหัวหน้าบูธจักรพันธ์ ลำเพลินนะครับ มื้อนี้สิได้มาบอกมากล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือน ภูมิบ้านภูมิเฮือนนะครับ รุกขเทพ รุกขเทวดา ภูมิเทวดา ทุกคนตั้งจิตตั้งใจไหว้พระพร้อมกันซะก่อนเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ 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 สมันตา จักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักกะโมคคะทัง สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยั มุนิรวจนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนะกาโร อะยัมภะทันตา สาธุ สาธุเด้อ พุทธผู้ข้าผู้ขอบูชา ธัมมะผู้ข้าขอบูชา สังฆะผู้ข้าขอบูชา พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ผู้ข้าขอคารวะสักการะบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทพเจ้า เหล่าเทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เจ้าบาดาล 12 ห้องท้องพระโรง คุณเจ้าที่เจ้าฐาน คุณเจ้าบ้านเจ้าเมือง คุณแม่นางธรณี รุกขเทพ รุกขเทวดา อากาศเทวดา ภุมมเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง หลวงปู่หลวงตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่แห่งบ้านคน อยู่วัดวาอาราม คือหลวงปู่สังฆราช อยู่เจ้าที่เจ้าฐานนี่คือภูมิบ้านภูมิเฮือนแม่นางธรณี เมื่อนี้ฤกษ์งามยามดี วันอาทิตย์ที่ 29 เดือนกันยา 2567 มื้อนี้หัวหน้าจักรพันธ์ลำเพลิน พร้อมพี่พร้อมน้อง พร้อมพ่อพร้อมแม่ เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย หมอร้องหมอลำ อาจารย์นักดนตรี แดนเซอร์ คอนวอย ทุกชีวิตอยู่ในนี้ มาเป็นลูกเป็นเต้า มาเป็นลูกเป็นหลาน บัดนี้ลูกหลานสิพร้อมสิขึ้นเวทีทำการแสดงเพื่อฝึกซ้อมแล้ว บัดนี้สิขออนุญาตเวทีเด้อ เจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาลงหลักปักเวที รอทำการแสดงอยู่นี่หลายชั่วข้ามมื้อข้ามคืน ลูกหลานสิขึ้นฮ้านขึ้นเวทีมื้อนี้ อย่าได้ติด อย่าขัด อย่าคา อย่าข้อง เฮ็ดอันใดให้สมมักสมผลเด้อปู่เด้อ แม่นสิร้องสิรำก็ให้ม่วน แม่นสิเต้นสิเฮ็ดอิหยังก็ให้คนถืกหูถืกตา เป็นหนึ่งในประเทศ เป็นหนึ่งในใจของผู้คนทั้งหลายชายหญิง ไปฮักให้คนมาฮักมาหอม คนนิยมชมชอบตนโตลูกหลาน เฮ็ดอันใดบ่ถืกบ่ควร เว้าจาสบประมาท เฮ็ดอันใดบ่ถืกบ่ควรเทิงเวทีแห่งนี้ ขออนุญาตบาดคำ อย่าถือสมถือสาลูกหลาน นี่คือขันห้าลูกหลานมาขอขมา มาบอกมากล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเฮือน ครูพักลักจำ ครูแนะครูนำ ครูสั่งครูสอนก็ดี ให้มาบริบาลรักษาลูกหลานให้คล่องให้งาม เฮ็ดอันใดบ่ถืกบ่ควร ขอสมมาคารวะ ลูกหลานมาบอกมากล่าว เฮ็ดอันใดอย่าได้ตื่มอย่าได้ถ่วง อย่าได้ข่มได้ง่าลูกหลาน ให้มีแต่ชัย ให้มีแต่โชค ให้มีเงินมีทอง มีโชคมีหมาน นารีอุปถัมภ์เงินทองสู่ผู้สู่คนเช้าค่ำ ไปทางใดให้คนฮักคนถือ บ่มีเหตุเพศภัยแนวบ่ดีมากล้ำมากาย ลูกหลานฝึกซ้อมออกทำการแสดงไปไสให้ปลอดฟ้าปลอดฝนปลอดลมปลอดแล้ง ไปทางไหนคนฮักคนแพง คนฮักคนหอม คนนิยมชมชอบ ให้เฮงๆ รวยๆ เด้อปู่เด้อ บัดนี้สาธุ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
สาธุนะครับ อาจารย์กี้ เนี่ยหน้าเรียกว่าดำ <laughs> ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะฮะ นำทีมโดยอาจารย์บอยนะครับ มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว บ่เห็นหน้าหลายมื้อ
เว้าหลายบ่ได้เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นทีม
เตรียมความพร้อมนะครับ
ทีมอาจารย์ไฟนะครับ ทีมไฟนะครับ
สัญญาณไมค์ไม่ถึง แดนเซอร์ขึ้นข้างบนครับ
เป็นศิลปิน
ย้อนบ่
คือหลายกล้องแท้
3 4 5 6 7 8
รู้สึกยังไง
ดีเด้อยู่
รู้สึกแบบว่าตื่นเต้น
อยู่ซื่อๆ มันอันไฟมัน
ทดสอบ 3 4
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปีนี้แบบ
ใหญ่มาก
สูงแล้วก็ใหญ่นะคะ เพราะว่า
แบบสูงกว่าปีกาย
ด้วยความที่ว่าอยู่มาตั้งแต่ปีแรกนะคะ มันจะได้เห็น
นักร้องร้องข้างล่างนะครับ
มันบอก
เออ อันฮอดไซแล้วค่ะ
ใหญ่มาก
แดนเซอร์ขึ้นข้างบน
ด้วยความที่ว่าหนูอยู่มาตั้งแต่อันเพิ่นปีแรกเนาะ ปีแรกก็สิบ่แม่นจังซี่เด้อค่ะ สิน้อย
ขึ้นไป
ปีกายก็บ่แม่นจังซี่ ก็น้อยกว่านี้ ปีนี้แบบใหญ่สูงแฮงค่ะ ตื่นเต้น ขึ้นเวทีเป็นตาสั่นอยู่
ศิลปิน
สูง
เวลาขึ้น เวลาร้องเพลงตัวเองมาเบิ่งกล้องเจ้าของอยู่หน้าฮ้านว่าสิออกลงจังไดเด้อ
อันนี้จะเป็นส่วนที่เหลือนะ
นี่ลองอยู่นี่ โอเคอยู่ ลองได้อยู่
เอาพระเอกเอก รู้สึกยังไงเห็นเวที เห็นเวทีเป็นยังไงเวที
สวัสดีครับ เห็นเวทีแล้วว้าวมากเลยทุกคน เพราะว่ามันตรงปกนะ เอาดีๆ มันไม่แบบ
เนาะ
เนาะ มันไม่จกตาดิ มันบ่จกตาดิพี่น้อง
เอาเป็น
แต่ว่าอยากให้เห็นของจริง ต้องถามเบิ่งยามใส่ไฟใส่อิหยังเบิดทุกอย่าง
ฝากพี่น้องติดตาม
ใช่ครับ ติดตามแล้วก็เราจะมีไลฟ์เปิดให้ดูอยู่ไม่รู้วันไหน แต่ว่าเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเราติดตามทางเพจนะ
ใช่ครับ เราติดตามทางเพจสาวลำบันเทิงศิลป์นะครับ
เอาพี่น้องฝากติดตามนะครับผม ทีมงานกับทีมงานสาวลำบันเทิงศิลป์นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ไหว้เวทีไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ พระเอกปัก นี่ผู้ขึ้นฉาก ผู้เฮ็ดฉากนี่พี่น้อง
แผลเต็มกระตูอยู่พี่น้อง
กรีดอีหยังเนี่ย อันนี้พ่อจำเฮานะครับ พี่ก๊อตนั่นเองนะครับ เฮ็ดบายศรี มีแต่ทีมวัฒนธรรมเด้อพี่น้อง นำทีมโดยนางเอกพวง นางเอกหม่อน นางเอกบิกกี้นะครับ นางเอกละ นางเอกก๊อตนะฮะ <laughs> ทีมงานวัฒนธรรมเฮากะ
ลองของ
เต้นเช้าๆ นะครับ นะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม